แล้วครับทุกคนอยู่ผมครูอัศวินรีวิวแหลกและนี่คือ F998 Pro รุ่นภาษาไทยย้ำอีกครั้งรุ่นภาษาไทยรุ่นนี้เขาพัฒนามาจาก F998 รุ่นยอดนิยมนะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ขายดิบขายดีตลอดกาลนะครับตอนนี้ทำเป็นภาษาไทยให้เข้าถึงกับคนที่อ่านภาษาอังกฤษยากและจำไม่ได้ว่าไอตัวอะไรเป็นอะไรแล้วต่อเชื่อมต่อแบบไหนอย่างไรนะครับตรงนี้มาเป็นภาษาไทยอย่างง่ายๆนะครับแล้วก็คู่มือภาษาไทยพร้อมกับไมค์ M998 นะครับเดี๋ยวไปดูรีวิวการใช้งานง่ายๆกันเลยครับว่าแต่ละปุ่มมีหน้าที่อะไรครับใครที่เป็นสายไลฟ์ใครที่อยากทำคลิปใครอยากมีเสียงตบมุกเอฟเฟกต์แบบนี้เอาไปใช้ครับราคาหลักร้อยครับหลักร้อยครับประมาณ
เอาละครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่ F998 Pro นะครับผมเชื่อมง่ายๆอย่างนี้นะฮะมันจะมีช่อง OTG นะเดี๋ยวการเชื่อมต่อจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ OTG ก็คือสายเนี่ยครับ นะครับเราซื้อแยกนะครับเอาเข้ากับ F998 Pro นะครับ soundcard นะครับก็อีกปลายสายนะครับถ้าเป็น Android เราก็ใช้ Type C ถ้าเป็น ถ้าเป็น iOS รุ่นเก่านะครับก็จะเป็น Lightning นะครับก็เสียบเข้าไปเลยอีกตัวนี้ก็เป็นเสียบเข้ากับนะครับอะแดปเตอร์นะครับเพื่อให้ไฟมันเลี้ยงโทรศัพท์เราให้ใช้งานได้ตลอดในการไลฟ์นะครับเห็นไหมครับสายเดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ด้วยนะอันที่2ครับเป็นสายหูฟังครับหูฟังก็จะเป็นรุ่นไหนก็ได้นะครับเราก็เสียบเข้าไปตรงนี้ครับเป็นแจ็ค 3.5 ทั้งหมดนะข้างหลังเป็นแจ็ค 3.5 ทั้งหมดเลยนี่หูฟังนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็นี่มีสายนะครับปกติที่เป็น 3.5 ใช่ไหมเสียบเข้าไปได้เลยหรือ small talk ก็ได้นะแบบนี้นะครับอันสุดท้ายก็เป็นสายไมค์ครับเนี่ยฮะใช้แค่3สายแค่นี้ครับไมค์ก็จะเป็น M998 นะตัวนี้นะแล้วก็สายไมค์ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับโอเคคราวนี้มาดูวิธีการใช้งานครับเมื่อเราเสียบตามนี้ได้แล้วนะครับเราก็กดโทรศัพท์นะครับอัดคลิปครับอันนี้ผมอัดคลิปนะไม่ใช่ไลฟ์สดนะกดอัดคลิปธรรมดาเลยนะครับเสียงทุกอย่างก็จะเข้าไปในนี้เลยมาดูปุ่มแรกครับปุ่มนี้ก็คือเสียงแหลมของไมค์นี่เสียงกลางของไมค์อันนี้เสียงเบสของไมค์นะครับ ก็ใครชอบแบบไหนก็เอาอย่างนั้นเลยผมชอบปรับสุดนะมันพุ่งครับการบันทึกก็คือเสียงที่เราให้คนทางบ้านได้ยินหรือว่าเสียงที่เราอัดคลิปหรือเสียงที่เราตอนไลฟ์นะครับดังแค่ไหนนะครับนี่เบาแล้วนะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมครับก็จะเบา ก็เอาดังแบบนี้เอฟเฟกต์ครับเสียงเอฟเฟกต์ก็คือเสียงพวกนี้ครับเอฟเฟกต์จะมีทั้งหมด2 4 6 8 10 12 14 16มีเหมือนเดิมเลย F999 รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เหมือนกันหมดทุกอย่างยกเว้นสีนะครับสีตัวนี้จะสีขาวแล้วก็เป็นภาษาไทยครับปรบมือ นี่เห็นไหมมันก็จะง่ายพอเราบอกปรบมือตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับเราต้องจำไงฮะพอดีเราจำเรากดผิดกดถูกนะดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะสะดวกสบายขึ้นนะครับนี่เห็นไหมครับสวยเลยนะฮะสว่างขึ้นแล้วเป็นสีขาวแล้วอ่านง่ายอ่านตัวอักษรง่ายถ้าสีดำมันจะดูทึบๆใช่ไหมครับเห็นไหมฮะนี่ครับตัวสีขาวแล้วอ่านง่ายนะครับ เอฟเฟกต์ก็คือความดังของเสียงเอฟเฟกต์พวกนี้แหละที่เรากดลงไปนี่แหละ16 เสียงเนาะเมื่อกี้นะครับต่อไปครับเป็นสถานะไฟพวกนี้ถ้ามันขึ้นนะพวกลำโพงหูฟังพวกเพลงเข้าดนตรีเข้าจะดังอันนี้เพลงประกอบนะครับพอมาถึงเพลงประกอบเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่ารุ่นนี้ยังคงเหมือนเดิมนะครับก็คือมี Wireless นะครับ ต่อบลูทูธได้นะครับ F998 Pro นะครับผมมาตั้งชื่อคำว่า Pro เพิ่มนะเพราะว่าถ้าตั้ง F998 มันจะซ้ำกับตัวนี้นะครับเราก็ตั้งเป็น F998 Pro แต่ว่าถ้าใครไม่มี F998 ก็ตั้งเป็น F998 ธรรมดาที่เขาให้มาก็ได้แล้วก็เปิดเพลงครับ ดนตรีก็ขึ้นตรงนี้ โอเคเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ด่า ครับขึ้นลงตัวนี้ครับมอนิเตอร์ก็คือหูฟังที่เราใส่ตรงเนี้ยหรือเราจะใส่เป็นลำโพงก็ได้นะออกตรงนี้ได้เลยโอเคเนาะคราวนี้เนี่ย ช่องข้างบนนะครับเขียนว่าล้างเพลงต้นฉบับจริงๆไม่ใช่ล้างเพลงต้นฉบับมันเป็นการเอาเสียงนักร้องออกนะครับต่อไปครับผมปิดเสียงครับปิดเสียงก็คือเวลาดนตรีขึ้น ไมค์เมยอะไรไปหมด ดับไปหมดเลยถ้าปิดเสียงนี่เปิดคืนแล้วปุ๊บการเล่นภายในตัวนี้ก็เป็น internal play นะครับเอาไว้ต่อเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ในการปิดเสียงไมค์ปิดเสียงอะไรต่างๆนะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะเราใช้โทรศัพท์ในการไลฟ์นะครับเสียงพากย์ครับอันนี้เสียงพากย์ไม่ใช่เสียงพากย์นะฮะอันนี้คือถ้าปุ่มเดิมเนี่ยเขาจะเป็น voice over voice over หมายความว่านะครับ เป็นโหมด DJ โหมด DJ เช่นนะครับถ้าเราอยากจะพูดให้ดนตรีมันเบาเราไม่ต้องไปขึ้นลงขึ้นลงตรงนี้แบบนี้นะฮะเรากดตรงนี้เลยได้เลยนะครับโอเคนะครับต่อไปครับตัดเสียงรบกวนนะครับ ถ้าใครใส่หูฟังอยู่ลองดูนะถ้าผมกดปิดนะ เห็นไหมมันจะได้ยินเสียงแอร์ได้ยินเสียงอะไรเข้ามาพอกดอีกครั้งหนึ่ง นะให้มันกระพริบนะครับถ้าเขากระพริบอยู่แสดงว่าเขาใช้งานได้อันนี้บลูทูธก็คือเชื่อมต่อให้ดูได้แล้วตัวนี้นะครับเป็นแถบแสดงสถานะของแบตเตอรี่นะครับอันนี้เปิดปิดธรรมดานะครับ 2-3 วิก็ติดนะอันนี้เสียงไมโครโฟนของเราความดังนะความดังไมค์นะครับอยู่นี่ส่วนข้างล่างนี้เสียงดนตรีผิดนะครับตัวนี้แปลผิดนะคนจีนเขาแปลผิดนะครับมันเป็น Echo นะฮะเสียง Echo 1 2 1 2โอเคข้างบนจบหมดแล้วนะครับมาถึง preset ตัวนี้ครับ preset ตัวนี้ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยฮะ preset ด้านบนเขาเรียกว่า preset ไมโครโฟนอันดับแรกครับเสียงต้นฉบับนะครับเสียงต้นฉบับก็คือเสียงไมค์ เมื่อกดไปเนี่ยเสียงผมจะเป็นงี้เลยเราไม่สามารถไปเพิ่มไมโครได้ทีนี้ preset ที่2นะครับสตูดิโอบันทึกเสียง มันก็คือเสียงห้องอัดนั่นเองนะครับ one two one two นี่เพิ่มได้เห็นไหมเพิ่มไมโครได้ ต่อไปโหมดมืออาชีพ เราก็เลือกว่าเราชอบไหนนี่โหมดมืออาชีพเสียงมันจะใหญ่ขึ้นกังวานขึ้นนะครับต่อไปครับโหมดทันสมัย โหมดทันสมัยจะเบากว่าโหมดมืออาชีพนิดนึงมันคือเสียงป๊อปนั่นเองนะครับ MC ก็คือพิธีกรนะครับเสียงพิธีกรตุ้ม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 ขอรับสวัสดีคุณมาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับค่ะ อะไรประมาณนี้นะครับเปลี่ยนเสียงครับเปลี่ยนเสียงสี่เสียงครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดี
ต่อไปครับก็ Auto-Tune 14 เสียงนะกดไปเลยกดวนไปเรื่อยๆเลย สวัสดีครับ Auto-Tune มาแล้ว ส่วนสุดท้ายนี้คาราโอเกะ คาราโอเกะก็เอาไว้ร้องคาราโอเกะนะครับแบบนี้ครับเวลาที่เราจะร้องคาราโอเกะก็เราเชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็ search หาเพลงได้เลยนะครับแล้วก็ร้องได้เลยนะ
เจ้าทิ้งพี่ไปไม่ลาสักคำ
ปรบมือ โอเคครับคาราโอเกะก็ประมาณนี้เลยคราวนี้ก็ไปฟังเสียงเอฟเฟกต์นะครับ16เสียงมีอะไรบ้าง เชียร์ปรบมือ ปรบมือคือเชียร์นั่น นก อีกานั่นเองครับ9277มันเหมือนกันเลยการนี้9277ต่อไป kiss จูบเขาแปลว่าจูบจุ๊บ ยิงปืน การช็อตต่อไป yell yell ก็คือตะโกน ห้วยมันคือเสียงห้วยนั่นเองหัวเราะ หัวเราะกับ laugh อันเดียวกันนะครับ PUBG เกมนะครับ มันเป็นเสียงเกม ปิงปิงเนี่ยกดปิงปิงสุดยอด Awesome ขำ คือเอฟเฟกต์มันเหมือนกันหมดเลยทุกคนปรบมือ ตบ จบเกม งุมงามงุมงาม พวก
I love it! You guys are so great!
เสร็จแล้วเท่านี้เองครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะมีแค่16เสียงเราสามารถไปโหลดแอปพลิเคชันนี้ครับเรียกว่าแอปพลิเคชันเสียงเอฟเฟกต์ครับเข้าไปชุบปุ๊บปุ๊บ นะครับเพราะว่าในนี้เนี่ย จะมีแบบเต็มที่เลยนะครับเยอะมากเลยเกือบ100เสียงนะครับหรือว่าเราจะโหลดแอปอื่นก็ได้นะเช่นหัวเราะนะครับ เนี่ยหัวเราะ2ฉาบหัวเราะ หนีแล้วชน ยี่ห้า ทุยนี่มีหมดเลยเป็นภาษาไทยด้วย ว้าวปรบมือ มีแม้ทางเสียงตดแตกนะครับทุกคนเนี่ยตดมีตั้ง9ตด8ตด10ตดเดี๋ยวตดเข้าไปเลยครับตดอย่างนี้ไปครีดีกว่าขวดแตกครับ เหม็นตดจนกลัวคอเหม็นคอนะฮะนี่ฮะแมวเห็นไหมครับมีครบหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายไลฟ์ใครที่จะทำคลิปอัดคลิปลงบันทึกเสียงนะครับ เอาตัวนี้ไปครับคุ้มครับเพราะเป็นภาษาไทยอ่านง่ายแล้วการเชื่อมต่อง่ายนะครับ เดี๋ยวจะไปดูวิธีการเชื่อมต่อหลังจากนี้ไปอีกคลิปหนึ่งนะครับถ้าสนใจก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลยครับผมตอนนี้จัดโปรลดราคาพิเศษนะครับประมาณ700เท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้ไมค์ M998 ไปด้วยก็จับคู่ด้วยครับตัวนี้เสียงดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนอีกคลิปหนึ่งที่ช่องของการเชื่อมต่อว่าเชื่อมต่ออย่างไรเดี๋ยวทดสอบไมค์ M998 ให้ฟังด้วยนะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับปรบมือ